สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ เป็นทริป 3 วัน 2 คืน วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 ตอนนี้เวลา 7:30 นนะครับ เราออกจากบ้านที่จังหวัดลำปาง จะไปเที่ยวกันที่เชียงราย วันนี้พาคุณย่าไปด้วยนะครับ ไปดูกันครับว่าใน 3 วันนี้เราจะเที่ยวได้สักกี่ที่กันนะครับ แต่ก็คงไปวัดเป็นหลักนะครับ เพราะว่าจะพาคุณย่าไปไหว้พระด้วย ที่แพลนกันไว้ก็คือจะมีวัดร่องขุ่น วัดห้วยปลากั้ง วัดร่องเสือเต้น แล้วก็จะไปบ้านดำนะครับ แล้วก็ไปวัดพระธาตุผาเงา และอาจจะขากลับอาจจะแวะที่สิงห์ปาร์คนะครับ ส่วนคาเฟ่นั่นที่ดูจากรีวิวไว้ก็มีหลายที่ที่น่าสนใจ แต่ที่เราจะไปก็คือกะว่าจะไปที่ร้านลีลาวดีนะครับ แล้วก็ลลิตาคาเฟ่ ซึ่งที่ดูรีวิวมานี่สวยงามมากครับ ครับ ไปกันเลยครับ ลำปางวันนี้ฝุ่น PM 2.5 ก็ยังดูมากอยู่นะครับ เราก็เลยจะหนีฝุ่น PM จากลำปางไปที่เชียงรายนะครับ คิดว่าเชียงรายคงฝุ่นไม่เยอะเหมือนลำปางนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดร่องขุ่นแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยครับ วันนี้เอารถเข็นมาด้วยครับ ให้คุณย่าได้นั่งสบายๆ จะได้ไม่ต้องเดินมาก เดี๋ยวเราจะพากันเดินโดยรอบๆวัดกันนะครับ
ไปเที่ยววัดร่องขุ่นพาคุณย่าไปด้วย คนเยอะมาก
ถามรถเข็นขึ้นได้หรือเปล่านะ รถเข็นขึ้นได้ไหมไม่ได้
คุณย่านั่งรถเข็นมี คุณนิมิตเข็นและมีพนักงานเขาช่วยดูน่ารักมากเลย
ในอุโบสถเขาห้ามถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณย่าเข้าไปไหว้พระก่อน แล้วจะถ่าย รอบๆอุโบสถให้ดูกันนะครับ
แม่
ชอบ
โอ้นะเอาไว้อ่ะเอาถ่ายอ่ะถ่ายรูปเนี่ย
และทักทายอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ เจ้าของวัดนะคะ บรรยากาศ ดอกไม้สวยงามนะคะ นี่ก็ห้องสุขาสวยงามมาก สีทองอารามเหลืองอารามนะคะ
แวะตรง น้ำตกเนาะ เดี๋ยวเราไม่ได้โยนที่บ่อน้ำแล้วนะ ได้เวลาที่จะต้องออกจากวัดร่องขุ่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดห้วยปลากั้งกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราจะ ให้ชมภาพสวยๆที่เราถ่ายบันทึกเก็บไว้ครับ
วัดที่สองเป็นวัดห้วยปลากั้งนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักด้วยไม้ทั้งองค์กันนะครับ ไปเลยครับ ตรงทางขึ้นไป ที่เจดีย์แปดเหลี่ยมนี่ มีลิฟต์สำหรับรถเข็นด้วยนะครับ สะดวกมากเลย
คุณย่าทำบุญนะคะ
คุณย่าทำบุญนะครับ ซื้อข้าวสาร ราคา 100 บาทนะครับ เพื่อไปถวายกับเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ทางวัดก็จะนำข้าวสารเหล่านี้ไป บริจาคให้กับผู้ยากไร้ต่อไปครับ ตรงจุดเจ้าแม่กวนอิมนี่นะครับ สามารถขึ้นมาได้2ทาง จะเดินขึ้นบันไดมา หรือว่าจะนั่งรถของทางวัดขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่สำหรับของเรานี่ พาคุณย่านั่งรถของทางวัดขึ้นมานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ผม ลง มาข้างล่างเพื่อที่จะถ่ายให้ดู จากบันไดขึ้นไปนะครับ ส่วนคุณย่ากับคุณภรรยานั้นรออยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปหากัน สำหรับองค์เจ้าแม่กวนอิมนี่นะครับ เป็น ปางประทานพรนะครับ มีความสูง 79 เมตร หรือเท่ากับตึก 25 ชั้นนะครับ ดูแล้วยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากครับ นนครับ คุณภรรยากับคุณย่านั่งรออยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถของทางวัดกลับลงไปนะครับ แล้วเราจะออกจากวัดห้วยปลากั้งไปหาอะไรกินกัน มื้อเย็นนี้เราจะมาทานอาหารกันที่ร้านลีลาวดีนะครับ จากที่ได้ดูรีวิวมา ก็จะประมาณว่าอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็ บรรยากาศดี ร้านตั้งอยู่ริมน้ำกกครับ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกินกันเลยครับ อาหารที่เราสั่งไปก็จะมี3อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมี ยำทะเล ปลาหมึกทอดกระเทียม แล้วก็ปลาทอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาของอาหารจะน่ากินขนาดไหนนะครับ อาหารมาแล้วนะครับ ครบทั้ง3อย่าง หน้าตาน่ากินมากเลยครับ อาหารอร่อยครับ รสชาติดี ร้านนี้แนะนำครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ กินไปนั่งชมวิวน้ำตกไป กินกันอิ่มแล้วครับ ก่อนกลับแวะมาให้อาหารปลาคาร์ฟกัน ทางร้านจำหน่าย
เป็นวิดีโอ
แก้วละ 20 บาทครับ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
สามารถเอาอาหารมาให้ปลาคาร์ฟกันได้ บ่อปลาคาร์ฟก็จะอยู่บริเวณทางเข้าร้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับที่พักกันเลยนะครับ คืนนี้เรามาพักกันที่โรงแรมเดอะสเปซนะครับ เราจองผ่านทางแอป Booking นะครับ เราจองมา 2 คืนนะครับ เข้าพักกันทั้งหมด 3 คนนะครับ ซึ่งการจองครั้งนี้ผ่านแอปก็จะมีส่วนลดให้ 10% นะครับ เราก็จะเสียค่าที่พักอยู่ 2,066 บาทครับ รวมอาหารเช้าด้วยครับ